เพื่อนๆมาร้านเดิมนะคะ วันนี้ครูนันมาเอารถที่จริงนัดอาจารย์ต้อมไว้ว่า จะไปรับอาจารย์ต้อมมาเลี้ยงตอบแทนพรุ่งนี้ แต่พอดีรถครูเอามาซ่อมใช่ไหมมันเสร็จพอดีเขาก็เลยโทรให้มาเอาครูก็เลยโทรหาอาจารย์ต้อมว่า ไปกินพิซซ่าเพราะอาจารย์ต้อมชวนกินพิซซ่า อาจารย์ต้อมก็เลยบอกว่า กินข้าวอยู่ว่าสั่นครูก็เลยเปลี่ยนแผนมาร้านเดิมนะคะ ร้านนี้ก็จะอยู่ชั้น 2นะคะ ก็จะมีโทรทัศน์ซัมซุงนะคะเพื่อนๆครูก็ใช้ค่ะ ลดราคาค่ะเห็นไหมคะ อย่างสวยค่ะลดราคาทุกอย่างค่ะ อยู่ใกล้กับแบ็คแคนยอนเทอร์มินอลนะคะชั้น 3มีแต่จอใหญ่ๆนะเพื่อนๆลดราคานะคะเนี่ยเพื่อนๆค่ะ ครูก็มาซื้อนี่แหละจอใหญ่คือกัน เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตนะเพื่อนๆ อยากมีทีวีจอใหญ่ๆนะ จัดเลยค่ะเพื่อนๆครูก็มาจัดอยู่ร้านนี้ จอยักษ์จอใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เห็นไหมคะสวยไหม นี่แหละค่ะอยู่ชั้น 2นะคะ ตอนนี้ค่ะ โอเคนะคะ สั่งกาแฟแล้วค่ะ
จะพูดเองจะพูดใส่เอง
สวัสดีค่ะ มากับอาจารย์ต้อมเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ที่จริงนัดพรุ่งนี้ค่ะ แต่มาวันนี้เพราะว่ารถครูเสร็จวันนี้ ที่จริงจะกินพิซซ่า แต่ว่าอาจารย์ต้อมบอกว่ากินข้าวอยู่ก็เลยมาเลี้ยงกาแฟแทนร้านเดิมเหมือนเดิมค่ะ ไหม
เอาพูดไป
มาเด้อมากินกาแฟชาเขียวน้ำครูเด้อ ให้อาจารย์ต้อมถ่ายให้นะถ่ายทั้งวันหลังครูนันวันนี้ ใส่เสื้อหนังมานะคะเพื่อนๆเสื้อหนัง โชว์เสื้อหนังค่ะเพื่อนๆเนี่ยโชว์เสื้อหนังนะคะ โอเคนะคะ ได้หนึ่งอย่างแล้วค่ะนี่ให้ชาเขียวหนึ่งอย่างแล้วค่ะมากินกับครูนะ โอเคค่ะมาอาจารย์ต้อมมาทางนี้ โชว์เสื้อหนังนะคะ คนสมัครโชว์โอเคค่ะหนูถ่ายคนเสิร์ฟด้วย คนเสิร์ฟก็สวยน่ารักนะคะ สาวๆค่ะเพื่อนๆนักเรียนครูเนี่ยรุ่น นักเรียนครูนันนี่แหละค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย เอามาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ ขนมได้ยัง
ยัง
ขนมยังไม่ได้ เอามันลืมป่ะไอ้นั่นเด็กน้อย เด็กน้อยลืมขนมหรือเปล่าวะ
ไม่ลืมเขากำลังไปอบอยู่
อ๋อต้องอบก่อนใช่ไหม
อืม
นะคะร้านแบล็คแคนยอนนะคะมาจากอาจารย์ต้อมนะคะนี่ อาจารย์ต้อมคนสวยนะคะนี่ สวยที่สุดในรุ่นและรวยที่สุด้นะคะ
โอ ย
โอ้ยมาสั่นอาจารย์ต้อมว่า
บอกว่าไม่ให้พูดคำนี้
ขนมไปอบอยู่ค่ะเดี๋ยวรอขนมนะคะ อ๋อขนมมาแล้วเพื่อนๆมาเด้อนี่สั่งเผื่อเพื่อนๆด้วยนี่ มากินกับครูนานกับครูต้อมเด้อ ที่เทอร์มินอล
บอกเขาแล้วเขาก็รู้แล้ว
นะคะโอเคโอ้ย ขนมมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่มาเด้อ มากินของครูนันกับครูต้อมเด้อ โอเคนะคะ
แล้วถ่ายรูปเราตอนนี้สิ
โอเค ตอนนี้เหรอ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายรูปครูต้อมแป๊บนึง
ถ่ายรูป